อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดปุ่มติดตาม แล้วท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม ก็กล่าวคำว่าสวัสดี FC นะครับ วันนี้ก็จะ พามาซ่อมแก้ไข ปั๊ม ฮิตาชินะครับ ปั๊มตัวนี้ทำงานตลอด โดยที่ไม่ตัดเกิดจากอะไรครับ พอเขาทำงานไปมากๆ เกิดความร้อนแล้วก็ ทำให้ ตัดและไม่ทำงานเลย มาดูกันนะครับว่าจะแก้ไขอย่างไร คุณทำได้ ก็ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมา พามาซ่อมตัว ปั๊ม อาการของเขาก็คือ แรกๆนี่ก็จะรันแบบ ทำงานไม่หยุด ทำงานไม่หยุดเนื่องจากอะไรก็ไม่มีอะไรมากครับคงเกิดจาก pressure switch นะครับ แต่ทีนี้เราจะมาเช็คกันว่า ในตัวของเขาเนี่ยมีข้อบกพร่องตรงไหนบ้างนะครับ จากอาการทำงานไม่หยุด เบื้องต้นก็เป็น pressure switch ไม่ตัดนะครับ pressure switch ไม่ตัดนี่เกิดจากอะไรได้บ้าง เกิดจากว่าแรงดัน น้ำ ไม่กลับเข้ามาที่ เจ้าหัวปั๊มชุดนี้นะครับ เราจุดที่เราจะเปิด จุดที่เราจะทำการแก้ไขเบื้องต้นก็คือเป็นจุดนี้นะครับแล้วก็จุดนี้จุดแรกเป็น pressure switch นะครับ เบื้องต้นต้องตัดน้ำก่อนนะต้องปิดน้ำก่อน ปิดน้ำเข้าตัวนี้เป็นน้ำเข้านะครับ ผ่านวาล์วเข้ามาในตัวเครื่อง แล้วก็จะเป็นน้ำออก ซึ่งการ test นี่ก็ test ง่ายๆว่า ถ้าเราปิดวาล์วตัวนี้เนี่ยเครื่องมันหยุดทำงานนั่นเท่ากับว่าเครื่องทำงานปกติอยู่แต่ตอนนี้ เครื่องนี้นี่จะทำงานผิดปกติ ก็คือปิดวาล์ว น้ำเครื่องก็ยังทำงานจนร้อน จนตอนนี้ตัดไปเฉยๆแล้วครับ เบื้องต้นก็ต้องลองเช็คที่ pressure switch ก่อนนะครับ ว่าเขาทำงานปกติหรือไม่ก็จะมีน็อตอยู่ตัวหนึ่ง
เปิดข้างล่างได้อยู่
นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าสัมผัสนะครับ หน้าสัมผัสตัวนี้เสียหรือไม่เสีย ก็เดี๋ยวลองเช็คกันก่อนว่าหน้าสัมผัสตัวนี้เสียหรือเปล่านะครับถ้าหน้าสัมผัสตัวนี้เสียเราก็ต้องสั่งซื้อตัวใหม่มานะก็ปรับ ว่านการยัด วัดมาที่โอห์มนะครับ ตอนนี้ผมก็จะวัดเบื้องต้นก็คือจะวัดดูว่า มอเตอร์ตัวนี้พังหรือยัง พอฝืนใช้กันเหลือเกินมันก็เลย มีความสงสัยว่าจะพังหรือไม่นะครับ
มันขายข้าวหมูไก่น่ะนะ อันนี้มันบ่ได้ขายข้าวหมูไก่
ชุด Pressure Switch ก็รู้สึกว่าจะเหมือนลักษณะเหมือนช็อตอยู่นะ ซ่อมเจ้าตัวนี้นี่แหละครับ นี่ครับชุดของเขาที่เสียหายได้รับความเสียหายก็คือเจ้าตัวนี้ครับ ส่วนตัวอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ ก็จะซูมเข้าไปที่ตัวการทำงานที่จุดนี้นะครับ แล้วก็ผมก็จะเปิดจุดนี้อีกจุดหนึ่งเนื่องจากว่าจุดนี้จะต้องดูว่าน้ำเข้ามาเพียงพอไหมหรือว่าถูกบล็อกอากาศหรือเปล่านะครับ เราก็จะมาดูกันที่อีกมุมหนึ่งนะครับ <coughs> ก็คือเป็นมุมของตัว Pressure Switch ซึ่งเราสามารถที่จะเช็คเจอแล้วว่า Pressure Switch เขาเสีย อาการเสียของเขาเป็นอย่างไร ก็มาดูกันนะครับ เห็นไหมครับนี่ก็คือรอยช็อตรอยไหม้นะ เพราะว่า ฝืนให้เขาทำงานนานจนเกินไปเขา ก็จะมีช็อตอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นรอยช็อตรอยไหม้เลยคือหน้าสัมผัสระหว่างตัวนี้กับตัวนี้ เขาเรียกว่าสวิตช์นะครับ ตัวนี้เขาจะทำงานอัตโนมัติ หลังจากเกลียวของตัวเฟืองตัวนี้นะครับชุดเฟืองชุดนี้ เขาจะถูกหมุน ด้วยแรงดันน้ำตรงนี้นะครับ พอเขาหมุน ปุ๊บ พอเกลียวเข้าไปสุดปุ๊บ เจ้าชุดนี้ก็จะชุดแผ่นทองแดงชุดนี้ก็จะมาแตะกับแผ่นทองแดงชุดนี้ ซึ่งต่อจากสายไฟ2เส้นนี้นะครับ แล้วเขาก็จะครบวงจรวิ่งกลับไปที่มอเตอร์ทำให้มอเตอร์ทำงาน
นะ
ก็สำหรับจุดที่1ก็เจอแล้วนะครับว่า เป็น pressure switch เสีย นะจนไหม้ไปเลย
เอารองเท้าไปคืนพี่ต้าด้วยเดี๋ยวพี่ต้า
ตัวนี้ก็ไม่ควรฝืนใช้นะครับ
ก็ถามหา
ตัวนี้ก็
รองเท้าอันอยู่ในถังนู่นน่ะ
ฝืนใช้กันก็เลยเกิดอาการอย่างนี้นะครับผม
ถังไหนอะป้า เอามาแขวนเสื้อออกก่อนใส่ตะกร้าไว้
แล้วก็จุดต่อไปเราก็จะมาดูตรงนี้นะครับ
ของข้างบนออกก่อนสิไม่ใช่จะไปรู้ เอาไปให้น้องด้วยนะของน้องเต็มด้วยมีตั้งหลายคู่น่ะ
ตรงนี้ถ้าเกิดว่าน้ำแห้งมองไม่เห็นน้ำน้ำไม่เต็ม
วางไม้แขวนเสื้อพี่เขาดีๆ ไปทำใหม่ดิ
ก็คือการบล็อกอากาศนะครับจะต้อง
ตรงนี้มีแต่อากาศนะครับ
เปิดน้ำเข้าให้เต็มนะครับผม
ไม่มีน้ำเลยเราก็ต้องเติมน้ำในจุดนี้กัน ให้เต็มนะครับ
เออไหนอ่ะ ก็อั้นใส่มาเมื่อวานอั้นไม่ใส่กลับไง
ก็จะกลายเป็นบล็อกอากาศ ก็คือทำงาน ฟรีนะครับ น้ำแห้งเลย เราก็ต้องเติมน้ำตรงนี้กันก่อนนะครับ จุดนี้เติมน้ำให้เต็มก่อน แต่รู้แล้วว่า ไอ้เจ้าตัว pressure switch เนี่ย เสียไปแล้วพังไปแล้ว ต้องสั่งชุดนี้มาเปลี่ยนนะครับ pressure switch ก็เดี๋ยวผมจะ ทดลองเปิดน้ำเข้าในระบบนะครับ ว่าน้ำจะเข้าไหม ก็ลองเปิดเข้าเบาๆนะครับ ตอนนี้น้ำก็ไม่ได้เข้ามาในระบบกันเลยนะครับ เท่ากับว่าน้ำลงไปอยู่เฉพาะในแท้งอย่างเดียว คือตรงนี้จะไม่มีน้ำมา ผมก็จะเปิด ตัวน้ำเข้า ผมเปิดเข้าแล้วนะ ตอนนี้ก็จะเปิดตัวน้ำออก ดูว่าระบบน้ำ เขาขึ้นมาถึงตรงนี้ไหม ไม่ขึ้นนะครับ ระบบน้ำไม่ขึ้น <coughs> เหมือนกับว่า ไดอะแฟรม ปิดเอาไว้อยู่ ก็ต้องลองเติมน้ำตัวนี้ให้เต็มก่อน เราค่อยสตาร์ทเครื่องใหม่ตอนนี้ ดันทุลังใช้จนมอเตอร์ร้อนแล้วก็ตัดไปแล้วนะครับ โอเคมาแล้วครับ น้ำเข้ามาแล้ว น้ำเข้ามาจนเต็มระบบกันแล้วนะครับ น้ำเข้าในระบบน้ำออกปุ๊บก็จะปิดตัว วาล์ว หนึ่งตัว วาล์วสำหรับวาล์วตัวนี้ก็เป็นวาล์วสำหรับทำบายพาสนะครับ เวลาน้ำ ในปั๊มเราใช้ไม่ได้เราก็ใช้วาล์วตัวนี้เปิดน้ำจากแทงนี้กลับเข้าไปในบ้านได้นะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นวาล์วน้ำเติมนะครับ ก็ <coughs> นะครับ หลังจากที่เราเปรียบเทียบรุ่น ของเจ้าตัว Pressure Switch เสร็จนะ เราก็ นี่ผมก็ วิ่งไปซื้อ นะครับ ก็เราจะมาเปรียบเทียบกันที่ รุ่นของเขากันนะครับ เราจะเปรียบเทียบที่ ข้อนี้ครับ ตัวไทยเนี่ยไม่สามารถที่จะเปรียบเทียบได้แต่เราสามารถที่จะเปรียบเทียบตรงบาร์ของเขาได้นะครับ bar on อยู่ที่ 2.2 บาร์นะ bar off เนี่ยอยู่ที่ 2.8 บาร์นะครับ เราไปเทียบรุ่นส่วนด้านใน ด้านนี้ ด้านน้ำเข้านะครับเขาก็จะมีลูกยางให้มานะ แล้วก็สายไฟสำหรับต่อเข้ากับระบบไฟฟ้าก็ จะมี2เส้นนะ ส่วนด้านนี้ผมก็จะให้ดูด้านในนะครับ ว่าสภาพที่เขา สมบูรณ์ แต่พร้อมที่จะทำงานก็คือสภาพอย่างนี้นะครับซึ่งตัวใหม่นี่คือตัวใหม่นะ แล้วเราค่อยมาเปรียบเทียบกับตัวใหม่กับตัวเก่าว่า มันแตกต่างยังไงซึ่งตัวนี้เป็นขาสัมผัส ที่รับแรงดันจากด้านล่างนะแรงดันจะดันให้ ขาสัมผัสชุดนี้ เขา แตะถึงกันนั่นหมายความว่า เจ้าตัวปั๊มเนี่ยจะต้องทำงานนะครับ แต่ถ้ามีแรงดันอัดขึ้นมา เขาจะอัดขึ้นมาแต่ถ้าแรงดันตกเขาก็จะ ทำการ เปิด นะครับ เปิดหน้าสัมผัสชุดนี้ถ้าแรงดันเต็มหน้าสัมผัสชุดนี้จะ ทำการเปิด ก็ ดูสภาพด้านในเสร็จแล้วก็ ส่วนตัวนี้เป็น selector ที่เป็นด้านบวกกับด้านลบนะครับสามารถปรับได้ ก็ นี่ครับ pressure ที่มาจากตรงนี้ ก็ หนึ่งเส้นเขาก็จะมาต่อเข้าที่ ด้านขาเข้าแรงดันของน้ำนะ ตอนนี้ผมก็จะ ทดลองทำการเปลี่ยนตัว pressure ตัวใหม่นะครับ เข้าไปแทนตัวเดิม นะผมก็ ทำแรงดันให้ได้ครบแล้ว ผมก็หมุนเกลียวเข้าไปครบแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้
อยากคุยกับไปก็ย่างลงไปวะ
เราก็จะมาดูว่าการทำงานของ ชุด flusher ชุดนี้เขาทำงานกันอย่างไรนะครับ ก็อย่างที่บอกไว้นะครับเขาเป็นกระแสสลับ ซึ่งคุณจะใช้สายไหนก็ได้ เพราะว่าสะพานไฟของเขาก็คือ ตัวนี้จะถูกเด้งขึ้นมาปิดเปิดให้ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นจะต้องสอบเขาเลยว่าเขาจะมาถูกทางหรือไม่ถูกทาง นะ จะเอาซ้ายเข้าขวาหรือขวาเข้าซ้ายก็ได้นะครับรุ่นนี้ ฐานของเดิมเขาก็คือผมก็จะใช้เจ้านี่ ปลอกสายนะ นี่ครับ เราก็ร้อยเข้าไปในท่อ ร้อยสายท่อ ก็ เราก็ใส่ปลอกหดไปก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะทำการ เชื่อมต่อสายเนาะ ใส่ปลอกหดเข้าไปในสายก่อนแล้วเราค่อยรูดกลับขึ้นมาหลังจากเราเชื่อมต่อสายเสร็จ นะครับ นี่ เป็นประมาณว่า เพื่อความปลอดภัยนะครับปลอกหดของเราเนี่ย สามารถที่จะต้านทาน ใช้ได้กับกระแสไฟฟ้าถึง750 อง750 โวลต์นะครับ เราดูตามหมายเลขของเขาได้เลย นี่ครับ จะนี่ครับ จะทำให้ดูนะ ว่าการบัดกรีเราจะทำอย่างไร นะครับ นี่ครับ เตรียมหัวแรงไม่ทันลืมหัวแรง นี่ครับ เห็นไหมครับ เนื้องานที่ถูกบัดกรี นะ ตัวนี้ก็คือ ฉุกเฉิน บัดกรีด้วยไฟแช็กนะครับน้ำยาบัดกรีเขาก็จะวิ่ง แบบนี้นะ เราที่เหลือเราก็ใช้นี่ น้ำยาบัดกรีก็จะประสานเข้ากัน พอเขาประสานเข้ากันเสร็จ เราก็ค่อยตามด้วย คราวนี้ก็สามารถที่จะทำการเทสได้นะครับ เป็นอันว่า เสร็จเรียบร้อยนะครับ ปั๊มเขาก็ ทำงานแล้ว แล้วก็ตัดแล้ว คราวนี้เราก็มาลองดูมุมที่ สายยางก่อนนะครับ กว่าว่า น้ำจะแรงไหมนะ โอเคครับ ก็เป็นว่าปั๊มก็ตัดน้ำก็แรง อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดปุ่มติดตาม แล้วท่านจะ ได้ ทราบข่าวสารใหม่ๆสำหรับช่องคนทำไฟไทยอีสาน